ก็ทางนั้นนะคะ เราก็กินข้าวกันนะคะ ที่ป้าเพชชี่ทำ ขาหมูนะคะ
Um, what the?
คลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ พบกับโปรโมชั่นพิเศษเดือนพฤศจิกายนนี้ ซื้อ ห้า แถม ห้า แถมตอนนี้มีสะสมสแตมป์เพื่อแลกของได้ฟรีๆด้วยนะคะ มาร่วมสะสมสแตมป์ไปกับเราได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยจ้า สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชชี่จะพามาทำขาหมูเผา ตุ๋น ผักกาดดองนะคะ เรามีวิธีทำนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ แฟนๆทางบ้านค่ะ ไป ค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ให้แฟนทางบ้านนะคะ มาตั้งกระทะนะ ให้ร้อนเลยนะคะ ให้ร้อนจัดเลย แล้วเราเอาขาหมูของเรามานาบนะคะ นี่ค่ะ เราใช้กระทะเผาหรือว่าย่างนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ แฟนทางบ้าน นี่เห็นไหมคะ เหมือนให้เนื้อเขาเซ็ตเซ็ตตัวค่ะ นี่นะคะ ด้านหนังนี่ก็ เห็นไหมคะ เขาจะเหมือนขาหมูเผาเลยนะคะ แต่เราใช้กระทะเผาค่ะ ไม่ต้องไปก่อไฟให้ยุ่งยากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูส่วนผสมของขาหมูตุ๋นผักกาดดองของเรานะคะ สูตรหอมๆเลยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ เห็ดหอมนะคะ แบบแห้งนะคะ แช่น้ำให้นิ่มนะคะ แล้วก็นี่คือเอ่อเครื่องที่จะเอาไปผัดนะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ พริกไทยจะขาวหรือดำก็ได้นะคะ รากผักชีค่ะ แล้วก็นี่ป้าเพชซี่ก็จะใส่เครื่องสมุนไพรหรือว่าเครื่องต้มพะโล้ด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ อบเชยนะคะ โป๊ยกั๊กนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ซื้อมานะคะ เป็นเครื่องต้มพะโล้นะคะ ก็ล้างนิดหน่อยนะคะ ก่อนเอาลงแฟนทว่าจะห่อด้วยผ้าขาวก็ได้นะคะ หรือจะเอาลงทั้งทั้งหมดนี้เลย แบบไม่ต้องห่อก็ได้นะคะ น้ำมันพืชค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะใส่ ซุปหมูก้อนนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แฟนทางบ้าน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เอานี่นะคะ สามเกลือนี่นะคะ มาโขลกรวมกันไปเลยนะคะ โขลกพอไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แต่ก็อย่าหยาบเกินนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตั้งหม้อที่เราจะเอามาตุ๋นนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ก็เดี๋ยวหรี่ไฟแป๊บหนึ่งนะคะ จะร้อนไป แล้วก็ตามด้วยเนี่ยที่เราโขลกไปนะคะ สามสหายนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะโป๊ยกั๊กกับอบเชยนะคะ แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ ผัดให้หอมค่ะแฟนทางบ้าน จากนั้นนะคะก็ตามด้วยขาหมูเผาของเรานะคะ ใช้หม้อใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าใครอยากใส่ไข่ต้มก็ต้มไข่รอไว้เลยนะคะ ได้หมดนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยน้ำล้างครกหรือว่าน้ำสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมขาหมูนะคะ พอเราต้องเคี่ยวเข้าไปนะคะ ให้นิ่มนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวไปเลยค่ะแฟนทางบ้าน ใส่พอประมาณก่อนนะคะ เพราะว่าเรามาปรุงที่หลังได้นะคะ ชอบรสชาติไหนปรุงที่หลังได้ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ ชอบให้ขาหมูเข้มมากๆก็ใส่เยอะๆนะคะ เข้มน้อยก็ใส่น้อยๆนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะได้เคี่ยวไปสีสันเขาก็จะได้ เข้มไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงเพิ่มค่ะ ใส่ให้เขาแบบเคี่ยวเข้าเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ ซุปหมูก้อนนะคะ เพื่อรสชาติค่ะ ใครจะใส่เกลือก็ใส่นะคะ แฟนทางบ้าน ป้าพิธีใส่สองก้อนเลยเพราะว่าหม้อค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าขาหมูตั้ง ห้าหก ชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย ทีนี้ก็จะเคี่ยวไปค่ะ เคี่ยวไปนะคะ ช่วงนี้เราก็ไปเตรียมผักกาดดองของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าผักกาดดองจะเอามาใส่เลยไม่ได้นะคะ เขามีวิธีทำนะคะ นี่นะคะ ป้าเพชรซี่ซื้อมาผักกาดเป็นหัวแบบนี้นะคะ บางที่เขาจะมีแบบหั่นให้แล้วนะคะ อันนี้เขาไม่มีหั่นนะคะ เป็นหัวแบบนี้เลย ป้าเพชรซี่ก็มาล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำสะอาด แล้วก็พักไว้นะคะ งั้นแล้วก็มาหั่นนะคะ แฟนทางบ้าน เหมือนฝอยอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับฝอยมากค่ะ ก็ให้เป็นชิ้นหน่อยเนี้ยค่ะ นี่ค่ะแฟนทางบ้านหลังจากที่เราหั่นผักกาดดองเราแล้วนะคะ ให้เรามาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำทิ้งนะคะ คือผักกาดดองมาต้มมาน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปรุงนะคะ เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้ผักกาดดองของเรากรอบนะคะ นี่ค่ะ ให้แฟนทางบ้านนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ช้อนหรือสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะกรอบค่ะ จะกรอบกว่าปกติ เยอะเลย ด้วยไฟกลางนะคะ แฟนทางบ้าน เคี่ยวไป จนกว่าจะนิ่มถูกใจเราอะค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็แฟนทางบ้านจะปล่อยให้เย็นอย่างป้าเพชรซี่ก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยเอามาล้างนะคะ บีบเอาน้ำนะคะ น้ำดองเขาออกไปนะคะ แฟนทางบ้านคะ อ๋อ ป้าเพชรซี่จะบอกว่าอย่าไปปรุงให้เค็มนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าผักกาดเรานะคะ เขามีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าแฟนทางบ้านมาปรุงตรงนี้เค็มก่อนนะคะ แล้วมาใส่ผักกาดดองนี้อีกนะคะ จะเค็มทั้งหม้อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาผักกาดดองของเรานี่นะคะ ลงมาในหม้อ ทีนี้เราจะตุ๋นไปเลยนะคะ ด้วยไฟอ่อนไปหากลางนะคะ แฟนทางบ้าน ตุ๋นไปเลยค่ะ เคี่ยวไปเลยนะคะ เราจะทำกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะ ป้าเพชรซี่ก็จะตุ๋นไปค่ะ ตุ๋นไปเลยค่ะ หาฝาหม้อไม่เจอค่ะ ก็เอาแบบเปิดแล้วกันนะคะ ค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มนี่นะคะ แฟนทางบ้านก็จะมีรากผักชี กระเทียม พริกนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา มะนาว น้ำตาลนะคะ ใครจะใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้เลยนะคะ ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ป้าเพชชี่จะปั่นเอานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ให้ลุงคริสมาช่วยนะคะ ไปละถ้วยหนึ่งนะคะหรือ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟค่ะ ลุงคริสเปลี่ยนอาชีพค่ะ ฮะจากเป็นสามีป้าเพชซี่นะคะ ตอนนี้มาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วค่ะ สดาก็พ่อยกไปไหน แม่ให้ทิปหรือเปล่า นี่ค่ะ วันนี้มีคนมากินเยอะนะคะ มีคนมาชิมเยอะค่ะ แม่เขาก็จะปอกมะพร้าวค่ะ เขาจะทำ เอ้า เอาไปตรงไหน ไปตรงนู้นเหรอแม่ หรือตรงไหน หรือวาง เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
Yeah.
อ้าววางไว้นี่แหละ เดี๋ยว ก็ทางนั้นนะคะ เขาก็กินข้าวกันนะคะ ที่ป้าเพชซี่ทำ อ่า ขาหมูนะคะ ตุ๋นผักกาดดองนะคะ เขาบอกอร่อยกันมากเลยนะคะ กินสองโต๊ะเลยค่ะ โต๊ะนี้ด้วยค่ะ โต๊ะไม้ด้วยเซตหนึ่ง ทางซุ้ม ซุ้มเถียงนาน้อยอีกเซตหนึ่งค่ะ สองเซตเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะไปกินกับลุงคริสกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เห็นไหมคะ ที่ป้าเพชซี่ถ่ายไปก็ยกไปให้ทีมงานเขากินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลย ป้าเพชซี่ก็มีผักมากินด้วยนะคะ ก็มีต้นหอมนะคะ มาทั้งยอดเลยนะคะ แต่ล้างทำความสะอาดหลายรอบมากเลยนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ ผักชีนี่จะดีมากเลยนะคะ ล้างฝุ่นในร่างกายนะคะ ช่วง อ่า ที่มีฝุ่นเยอะๆ ที่มีอาสาอะไรนะ อะไรนะ ควันรถควันอะไรเนี่ย เขาจะล้างสารพวกฝุ่นในร่างกายนะคะ ไม่ใช่ อ่า ฝุ่นในร่างกาย
So soft we don't need a we don't need a knife.
ใช่ คือแบบว่า
Wow.
นุ่มมากค่ะ ดู กระดูกหลุดมาเลยเพราะไปซี่เคี่ยวนานมาก
กระดูก falling falling off the bone.
ใจอยากจะได้ไอ้นั่นอยู่ค่ะ เออเขาบอกว่า have pan pan for อ่าหม้อตุ๋น pan for good for you don't need to use long time necessary maybe thirty forty minutes pan for make the dish easy soft อะ
Yeah. Oh.
save gas a lot
Oh yeah. They have a pan for that.
ใช่ ใช่ เขาเรียกว่า
Mm-hmm. Mm.
หม้อ หม้อสำหรับตุ๋นเนาะ
Mm.
หม้อแรงดันอะ แรงดัน ภาษา อังกฤษยังไง
I don't understand. They have a pan or you have a pan for that?
I need that
<laughs> Oh, you need that.
ฉันต้องการ คุณคิดบอกว่า เธอ เธอต้องการหรือว่าเธอพูดถึงเฉยๆฉันต้องการหม้อแบบ นั้น
And now you want you want me to take my wallet <laughs> and give you the money for that, right?
<laughs> ใช่ ใช่ อยากให้ลุงคริสซื้อให้ หม้ออัดแรงดันเขาเรียกอะ
<laughs> Where can I buy that?
ดำคอว่าเป็น เป็น pan for แบบ make แบบ hot inside จะไม่ smoke จะไม่ go out ไง แล้วจะ make this easy soft
Um,
เห็นคลิปคนอ่าญี่ปุ่น คนฝรั่ง คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พวกอินเดียอย่างเงี้ยเขาตุ๋นพวกเนี้ย แบบมัน
I know.
อือฮึ
Yeah, my mom have one.
ใช่อุ๊ยเหรอใช่ ที่แบบว่าล็อกเลยนะและ
Mm.
easy
Yes.
ตุ๋นนะ
Yeah, yeah.
อืม มาค่ะ มากินไปด้วยกัน
Uh-huh. อร่อยมาก
ใช่ไหม
อืม
ข้าวไม่ใหญ่ก็เห็นไปแล้วเนาะ เกี่ยวไปแล้วค่ะเมื่อวาน ของเราก็ เริ่มแล้วค่ะ จะเริ่มละ คิดก็
ทีมทีมอะไร
ได้เสื้อได้
ทีมทีมอะไร
ทีมอาลี
น่าใช่
เอ่อ แอลี
อารี
อารี แหมรอเรือมา
อืม
วันนั้นน่ะวันเกิดทับทิมค่ะ วัยรุ่นเขาชอบอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันยี่ห้อเนี้ย ไปอ่านางจะไปซื้อค่ะ
อืม
กับเพื่อนนางเราคิดว่าเอ้ยเห็นเสื้อตัวนี้เออว่ะ มันเข้าหน้าหนาวสปาร์ค
อืม I have to buy.
ไม่ใช่จะไม่ใช่จะถูกนะสำหรับป้าเพชซี่เนาะเพราะป้าเพชซี่ก็ไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าแพงนะ
Yeah,
พันหกพันเจ็ดอ่ะ
because in my dream I'm Cristiano Ronaldo.
อืมมันคิดบอกว่าเขาใส่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคริสเตียนโนคือแกคริสเตียนเหมือนกันไงแต่แกไม่มีโน only คริสเตียนเฉยๆ
<laughs> ไม่มีอัมโน
ไม่มีโนอันนั้นอ่ะคริสเตียนโน
Yeah.
อันนี้คริสเตียนเฉยๆค่ะ อร่อยมาก ทีมงานกินกันนะคะ เขาบอกอร่อย ทำง่ายด้วยส่วนผสมไม่เยอะ ถ้าแฟนทางบ้านมีหม้ออ่าอัดแรงดันนะ ไม่ต้องใช้เวลานานด้วย แต่สูตรผสมส่วนผสมก็ประมาณนี้ อัตราส่วน ใส่ตามชอบนะคะ เพราะว่าแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน คนกินเค็มกินหวานเนาะไม่เหมือนกันนะคะ อืม
No. I like this sauce here.
อืม
I don't like that.
คิดบอกไม่กล้า
Hmm.
อืม เอาไหม เอาต้นหอม
No. I have enough pak pak in here.
อืม ก็บอกผักเต็มละ ก็นี่แหละค่ะ นาเราก็จะเกี่ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละค่ะ ต้องเกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวไม่ได้ละ เพราะว่าน่าจะได้ที่แล้ว อืม ฟิตเนาะ ทุกวันเลยค่ะ รอบที่เราใส่ ตอนนี้ได้ปลาทุกวันเลยเนาะ ฟิต
Mm. You want to eat them all? Really?
ใช่แม่เขา เขาแพร่ แต่แกก็ทำอ่ะ with the sun make them dry
Mm. Um,
แม่เขาชอบ ค่ะ
to keep them long, yeah.
ยูมองเขาชอบแบบนี้
Mm.
เขาชอบกินปลาเล็กปลาน้อย
Mm.
แต่มันได้ผลนะคะ แกไม่ไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกเลยนะคะ เห็นแกเดินไหม แม่ลุงคิดก็เหมือนกันค่ะ แต่แม่ลุงคิดเขาจะ your your mom like to eat อะไรนะ fish
She like
แม่ลุงคิดก็ชอบกินปลา
Mm-hmm. ขอโทษ
อืม ปลาทอด สเต็กปลาอย่างเงี้ย your mom I don't see your mama eat big steak เลยนะ but I like to her order fish แม่ลุงคิดชอบกิน
She eat the lady steaks.
lady
Lady steaks, smaller steaks.
อ๋อ ถ้าแกกินเนื้อแกจะกินชิ้นเล็กๆ
Mm.
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่บ้านมาไปซี่ค่ะกลับบ้าน เย็นแล้วค่ะ เสียงเกี่ยวข้าวกันเต็มเลยนะคะตอนนี้ มันเป็นเวลาของเขาค่ะ ต้องเกี่ยว
Look, falling apart.
อื ม
Not need to do nothing.
อืม
Only with the spoon. It's so soft. Mm.
อืม ป้าเพรชชี่มีอะไรจะบอกค่ะ ไอ้สติกเกอร์นะคะ ที่ป้าเพรชชี่อ่ะ ส่งให้แฟนทางบ้านไป แฟนทางบ้านไม่ต้องส่งกลับมานะคะ เราเราให้โปสการ์ดไปเพื่อสะสมค่ะ สะสมไปพอคุณครบคุณก็แค่แจ้งเรา เราก็สามารถไปเช็คในไลน์ได้ นี่คือเหตุผลเดี๋ยวป้าเพชรซี่ต้องทำคลิปบอกต่างหากนะคะเพราะว่ามีแฟนทางบ้านค่ะจะส่งสติกเกอร์โปสการ์ดมาบอกว่าได้สิบดวง และให้ป้าเพชรซี่ส่งขนมไปให้ ไม่ต้องส่งมานะคะ เราจะไม่ให้แฟนทางบ้านเดือดร้อนเลยนะคะ คุณแค่สะสมเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้แฟนทางบ้านลืมว่าคุณได้กี่ดวงแล้ว แต่คุณไม่ต้องส่งมาให้เรา ไม่ต้องเลยนะคะ แค่แจ้งเรามาในไลน์ทำไมนี่คือเหตุผลทำไมป้าเพชรซี่ถึงไม่ให้อ่าถึงให้ในไลน์เพราะเราสามารถเช็คได้ แฟนทางบ้านไม่ต้องมาส่งโปสการ์ดกลับมาหาเราเพื่อเอาของเลยไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ต้องเลยนะคะ เราแค่แจ้งเราว่าเอ้ย ได้สิบดวงละเราจะเอาขนมอ่าเพื่อสุขภาพจากอิตาลีแค่นั้นนะคะเราจะเข้าไปเช็คปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าจบแฟนแล้วก็แฟนทางบ้านก็ถ่ายรูปส่งมาแค่นั้นหรือไม่ถ่ายก็ได้ป้าเพชรซี่เช็คได้อยู่แล้ว นี่คือเหตุผลทำไมถึงอยากให้เฉพาะแฟนในไลน์เพราะว่าใน Shopee เราเช็คไม่ได้ เราเช็คไม่ได้เราไม่รู้จะไปเช็คยังไง แต่ในไลน์มันมีข้อมูลนะมันลบไม่ได้นะ บางทีพิมพ์ผิดไปบางทีอยากจะลบลบไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็น business line นะคะ มัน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 เป็นข้อมูลอยู่ในนั้นเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ถึงถึงเหตุผลที่ทำไมถึงต้องเอาเฉพาะให้ให้มาสั่งในในไลน์แฟนทางบ้านถ้าครบหรือว่าอยากได้อะไร บอกป้าเพชรซี่ไม่ต้องส่งกลับมาหาเรานะ ไม่ต้องไปไปรษณีย์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่บอกว่าป้าเพชรซี่หนูครบแล้วป้าเพชรซี่เข้าไปเช็คได้นะคะ เข้าไปเช็คได้คือจบเพราะว่าเรามีข้อมูลคุยกัน เราคุยกันอยู่แล้ว เหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ มันมีข้อมูลและมันเป็นพิมพ์ด้วยค่ะ ข้อมูลมันยังอยู่มันเหมือนเป็น information เนาะเป็น information inside we know what what customer order not need to send go to post office and send postcard for us ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องส่งกลับมาหาเรานะคะไม่ต้องเลยนะคะ เราจะไม่ให้แฟนทางบ้านแบบยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ต้องเลย
Um, my
<laughs> ไม่ต้องส่ง
<laughs>
ไม่ต้องส่งมาไม่ต้องส่งมานะ
ไม่ต้องส่งมา
ไม่โซดามานั่งตรงนี้ลุงคริสก็เห็นหน้าโซดาโซดาแบบอยากกินหมูอ่ะเออพ่อกับแม่คุยอย่างเดียวอ่ะ ให้หมูหนูมั่งสิอ้าเห็นไหมคะลมค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยค่ะ แฟนทางบ้าน ลมแบบเมื่อวานนี้หนักเลยนะเมื่อวานนี้หนักจริงๆค่ะหนักแบบเชื่อไหมโซดาปลิวอะโซดาไฟ
I want to see that.
ตอนแรก
I want to see that.
ลุงคริสอยู่ข้างใน
So stay outside.
ตอนแรกอะป้าเพชรซี่ได้ยินแต่แม่ป้าว่าปีที่แล้ว อุ้ยคิดประตูไปล็อกหน่อยสิประตูมัน จะอ้า
Now my my glasses fly away.
อุ้ยหนักสิมันแรงค่ะเมื่อวานแรงหนักมากเลยค่ะป้าเพชรซี่ก็จะมาปิดประตูเห็นโซดานู่นไถถลายอะถลายแบบนางเอาเอาเอาอย่างเงี้ยแต่มันถลายไปโหประตูเติงตังเติงตังมากเลยค่ะโอ้โหจริงค่ะ โซดามกลัวค่ะ ทีนี้ลุงคริสบอกว่าอยากจะเห็นกับตาจริงเพราะว่าตอนแรกอ่ะป้าเพชซี่อ่ะแม่บอกป้าเพชซี่เมื่อปีที่แล้วไม่เชื่อ โอ้ตัวมาเห็นเองโอ้โห โอ้ลมแรงจริงค่ะ ลมแรงมาก อากาศอย่างเงี้ยเหมาะนอนที่นอนแล้วแบบ คุมโปง คนเดียวนะตอนนี้ป้าเพชซี่กับลุงคริสนะผ้าห่มคนละอันเลย เพราะว่าลุงคริสอ่ะดึกๆอ่ะป้าเพชซี่ก็ เรายิ่งแบบว่าเป็นภูมิแพ้เนาะ เจออากาศเย็นๆอ่ะอันนี้ดีขึ้นนะคะอย่างนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ตื่นมาเฮ้ย ทำไมเราไม่มีผ้ามันหนาวจนมันตื่นลุงคริสอ่ะผืนเบ้อเร่อนะหกเมตรอ่ะ เห็นไหมมันหกฟุตไม่ใช่หกเมตรค่ะหกฟุต นางก็ไปพันนางอ่ะเป็นมัมมี่อยู่คนเดียวอ่ะทีนี้ ดึงไปจากเราตอนนี้ป้าเพชซี่ต้องเอาที่เอาเอาเอา เอาผ้าห่มอีกผืนเลยผืนเล็ก ไม่ได้คือเวลาแกนอนอ่ะลุงคริสพอเวลาแกหนาวแล้วแกตัวใหญ่อ่ะดูตัวแกกับตัวป้าเพชซี่อะค่ะ ทีนี้แกจะต้อง <laughs> you you take allow you see in the night two three o'clock กับป้าเพชซี่ไม่มีผ้าห่มมานอนขึ้นมาเฮ้ยเราตื่นขึ้นมาทำไมกูหนาวจังวะ พอมึงเอ้าผ้าห่มไม่มีเลยหนูลุงคริสแบบดึงยังไงก็ไม่ได้เลย <laughs> ลุงคริสอ่ะยังก็รถสิบล้อหนักมาก You look like the tractor อ่ะ I don't easy take the towel out from you.
Tractor.
<laughs> Yes. Look like tractor แบบว่า
Thank you.
เล็กยังไม่ได้ก็เลยเฮ้ยโอเคฉันเอาผ้าห่มอีกผืนแล้วกันจบ จะได้ไม่ต้องแย่งกัน ไม่งั้นไม่ได้ค่ะ อากาศเย็นๆมากๆอ่ะ คนเป็นภูมิแพ้อากาศอะค่ะมันหนาวเกิน มันก็จะแบบว่า น้ำมูกไหล ไออย่างเงี้ย ไม่โอ อืมอร่อยนะ
อืมซุปเปอร์อร่อย
อยู่ปิดคลิปนะไอ้คุกแล้วอะบิ๊กคุกเลยอะ อืม อุ้ยแต่อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากเลย
ก็ วันนี้นะครับ เราไปซีลุงคริสกิน ปลาโลขาหมู ใช่ไหม โอ้ขาหมูปลาโล
พะโล้ขาหมู
ปลาโลขาหมู
ไม่ใช่ ขาหมูเผาบาร์บีคิว leg pork
ขา ขาหมูเผา
ตุ๋น
ตุนต้มปลาโล
ผักกาดดอง
ต้มปลาโล
<laughs> โอเค อือฮึ
Anyway โอเค
อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำง่ายด้วย ก็ แฟนบ้านก็ลองทำดูนะคะทำเลี้ยงคนเยอะๆแบบป้าเพชซี่อย่างเงี้ยได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะปรุงรสตามชอบเลยชอบรสแบบไหนจัดไปเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะจะเข้ากันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ เราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโซดานางรู้งานค่ะพอบ๊ายบายพอบ๊ายบายนางมาเลยค่ะ เนี่ยลือเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.